ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
ครับผมโจกุลทุอาสนะครับผมนะ
โป๊กเกอร์ มือใหม่หรือ เป็นอาชีพเลยครับ
เรียกว่าผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านโป๊กเกอร์ดีกว่าครับ ก็คือทำอะไรเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์นะครับไปเล่นต่างประเทศ แล้วก็ พูดแนะนำเกี่ยวกับการเล่นโป๊กเกอร์อะไรประมาณนี้ครับผม
ลองแนะนำให้หน่อยครับผม
ครับผมก็สำหรับเกมโป๊กเกอร์นะสำหรับหลายคนที่ไม่รู้จักนะครับเกมโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นเกมกลยุทธ์นะครับที่เราสามารถใช้ทักษะและ skill ในการเล่นได้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการเล่นเกมการ์ดประเภทอื่นๆนะครับ ที่เราอาจจะต้องพึ่งดวง หรืออาจจะต้อง เรียกได้ว่าลุ้นลุ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโป๊กเกอร์เนี่ยเราสามารถที่จะชนะได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องพึ่งดวงได้ครับ คือเราใช้ จิตวิทยากดดันหรืออะไรประมาณนี้ใส่คู่ต่อสู้ได้ครับ มันก็จะแตกต่างกับการเล่นเกมการ์ดทั่วไปครับผมประมาณนี้ฮะ
ไม่ใช่พนัน
ไม่ใช่ครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ตรงนี้มันยังกำกวมอยู่ แต่เราใช้คำว่ามีหลายๆคนเขาสอบถามว่าแล้วการ์ดประเภทอื่นอ่ะทำไมถึงแตกต่างจากโป๊กเกอร์เรียกได้ว่าทั่วโลกครับยอมรับว่าโป๊กเกอร์มันมากกว่าการ์ดทั่วไปแล้วครับ แล้วก็มันมีการแข่งขันระดับ World Series ที่มีมากกว่า 50 ปีแล้ว นั่นมันก็เป็นการยืนยันแล้วว่ามันไม่เหมือนกับเกมการ์ดทั่วไปที่แบบยังไม่มีการแข่งขัน ไม่มีใครริเริ่มนะครับ แต่โป๊กเกอร์เนี่ยมันริเริ่มแล้ว แล้วก็เล่นกันต่อมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็ยังมีคนเล่นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่ได้ลดลงเลยครับ
เหตุผลที่คนนิยมคืออะไรครับ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมการ์ดอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นการเล่นระหว่างผู้เล่นกับเจ้า หรือผู้เล่นกับเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย แต่เกมการ์ดโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นการเล่นระหว่างคนกับคนครับ คนส่วนใหญ่ชอบแข่งขันชอบเอาชนะกันเองอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามัน fair game ดี เพราะว่าเราสามารถสู้กับคนทั่วไปได้ แล้วก็มีโอกาสชนะได้ แม้ว่าเราอาจจะมีไพ่ที่แย่กว่า เราใช้จิตวิทยากดดันได้ครับ ประมาณนี้ฮะ
อ๋อแล้วเวลาแข่งแข่งคนต่อคนหรือแข่งทั้งกลุ่ม
อ่า
หรือคู่แข่งเราฮะ
จริงๆแล้วการแข่งขันเนี่ยมันเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ก็คือจะมีคนเข้าร่วมเนี่ยไม่จำกัดเลยเป็นพันคนก็ได้ หรือเป็นหมื่นคนก็ได้ ทีเนี้ยแต่ละโต๊ะมันก็จะมี 9 คนใช่ไหมครับในการเล่นโต๊ะหนึ่งทีเนี้ยการเล่นโต๊ะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ก็คือมันจะเป็นระบบสุ่มนั่นแหละครับเราอาจจะได้เจอทุกคนในโต๊ะเลยก็ได้ หรือเราอาจจะได้เจอแค่บางคน เพราะบางคนอาจจะตกรอบไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่แล้วก็ชนะมาครับ มันเลยสนุกตรงนี้แหละ เพราะว่ามันได้ feel แบบเป็นผู้ชนะด้วยเนาะมันไม่ได้แบบว่าแค่แบบชนะรอบเดียวจบ มันต้องชนะไปเรื่อยๆด้วยครับ
นานไหมระยะเวลาในการแข่งต่อทัวร์นาเมนต์หนึ่ง
เออก็ขึ้นอยู่กับประเภททัวร์นาเมนต์หรือขึ้นอยู่กับจำนวนทัวร์นาเมนต์เช่นถ้าเกิดคนสมัครเยอะก็นาน อย่างต่างประเทศเนี่ยมีบางทัวร์นาเมนต์เนี่ยแข่งกัน 5 วัน ซึ่งอันแน่นอนว่านอกจากใช้ทักษะและ skill แล้วเนี่ยต้องใช้ร่างกายที่ดีด้วย แล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยต้องดูแลตัวเองด้วยครับ ถึงจะเล่นยาวๆได้
อ๋อเหรอหมายถึงห้ามป่วย
แต่ ก็สมมุติเราต้องนั่งนาน10กว่าชั่วโมง5วันติดอะครับลองจินตนาการดูเนาะคนที่ไม่ออกกำลังกายหรือไม่ดูแลตัวเองก็คงจะไม่ไหวอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องดูแลตัวเองด้วยครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิต่อเวลา
อ๋อขนาดนั้นนะ
อะไรเงี้ยครับใช่ครับมาสนุกตรงนี้แหละ
ต่างจากพวกเล่นเกมอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างหรอกคนเล่นเกมก็ต้องใช้ทักษะแต่ว่าที่มันต่างกันจริงก็คือมันอาจจะต้อง เรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าเราต้องใช้จิตวิทยาเยอะกว่าปกติเกมเนี่ยมันเป็นใช้ skill ใช่ไหมครับใช้แบบร่างกายใช้ความรวดเร็วของร่างกายการตัดสินใจแต่ว่าเกมการ์ดเนี่ยมันต้องใช้จิตวิทยามากกว่าเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเล่นเร็ว หรือว่า skill ในการเล่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอย่างบางคนเป็นคนพิการก็เล่นได้
อ๋อเหรอ
มีมือเดียวก็เล่นได้ครับ
ไม่จำกัดอายุด้วย
ใช่ครับ อายุก็ไม่มีผลเพราะว่าต่อให้คุณอายุเยอะแล้วคุณคิดนานก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันไม่มีการแบบบังคับว่าต้องตัดสินใจเร็วหรือช้าอะไรแบบนั้นครับมันก็จะมีเท่ากันหมดทุกคนประมาณนี้ฮะ
อ๋อก็เป็นแฟร์กันทั้งหมด
ใช่ใช่ผู้หญิงก็สามารถเก่งเท่าผู้ชายได้เพราะว่าไม่มีข้อจำกัดเรื่องร่างกายถูกไหม
อืมแล้วมาครั้งนี้
ประมาณนี้
ไม่มีค่าใช้จ่ายมีค่าใช้จ่ายไหม
คือ
คือครั้งนี้รอบนี้คือยังไงเล่าหน่อย
รอบเนี้ย คนไทยจะเล่นฟรีครับ
คนไทยเล่นฟรี
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะเป็นการแบบเราจ่ายตังค์ออกไปใช่ไหมซึ่งมันจะอาจจะยังไม่สามารถทำได้ณตอนนี้ก็เลยเปิดให้เล่นฟรีครับทดลองเล่นฟรีจริงๆแล้วมันเป็นนิทรรศการครับก็คือเขาอยากให้คนไทยเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศ การเล่นแบบนี้โดยที่แบบเอาประสบการณ์เฉยๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงเงินนะครับได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้เห็นคนต่างชาติที่เขาลงเงินเนี่ยมาเที่ยวแล้วก็ได้เล่นด้วยมันก็จะเป็นเหมือนกับได้รับ feel บรรยากาศเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเห็นบางคนเขาบอกว่าเขามีอาชีพเลย
ใช่ครับ
อาชีพโบรกเกอร์นี่คือเขาบอกสร้างอาชีพได้ลองเล่าตรงนี้ให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงครับ
คือต้องบอกก่อนว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันเป็นเกมที่เราจะชนะคนที่เล่นอาจจะแบบยังไงดีคือโป๊กเกอร์มันเป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะและ skill ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งคนที่มีทักษะและ skill ที่ดีกว่าเนี่ยก็ย่อมมีโอกาสชนะมากกว่าถึงแม้จะไม่ได้ชนะ100%นะแต่มันก็มีโอกาสชนะมากกว่านั่นหมายความว่าถ้าเราเก่งมากๆและเราไปเล่นกับคนที่เล่นไม่เก่งหรือเก่งน้อยกว่าเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องได้เปรียบกว่าอยู่แล้วผมว่าไม่ใช่แค่โป๊กเกอร์หรอกทุกๆเรื่องแหละ
ทุกที่ทุกเรื่อง
ใช่ไหม ถ้าเราเลือกเล่นคนที่เราเก่งกว่าเราเก่งกว่าเขาอย่างเงี้ยยังไงมันก็ได้เปรียบเขาครับ
เอาสมมติเงินรางวัลที่จะได้ปกติทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
หมายถึงผู้ชนะเลยใช่ไหม
ครับผม
ถึงจะได้เยอะไหมฮะแสดงว่าเยอะ
คือ
แรงจูงใจตรงนี้
เยอะหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นรายการใหญ่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าใหญ่มากๆจริงอย่างระดับโลกเนี่ยก็ระดับหลักร้อยล้าน
อ๋อครับ โอ้โห
ใช่ครับอย่างพี่ปุณณัตถ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยเราอะครับคว้าแชมป์ทีหนึ่งก็ร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านตลอด
โอ้อย่างนั้นเลยฮะ
ใช่ครับผมหลักร้อยล้านได้ถึงฮะ
สาเหตุทำไม FC ของโป๊กเกอร์ในเมืองไทยโตเร็วขนาดนี้ลองบอกดู
คือเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยผมมองว่าโป๊กเกอร์มันค่อนข้าง worldwide ครับมันก็เหมือนกับเป็นกีฬาที่มีถ่ายทอดสดทั่วโลกแล้วก็มีผู้เล่นอยู่ทั่วโลกมีไอดอลเป็นคนต่างชาติมันก็เหมือนกับเราดูวงการบอลอะวงการบอลก็จะมีไอดอลหลายๆคนใช่ไหมครับวงการโป๊กเกอร์เองก็เหมือนกันเพราะว่า นักกีฬาของโป๊กเกอร์เนี่ยมีเป็นร้อยคน แล้วแต่ละคนก็มีทักษะ skill สไตล์แตกต่างกันหมดเลยมีความเป็น unique ของแต่ละบุคคลครับนั่นหมายความว่า เราอาจจะไม่ต้องชอบคนเดียวกัน เราอาจจะชอบได้หลายคนหรืออาจจะชอบคนนี้มากๆอะไรเงี้ยได้เพราะว่ามันมีเยอะมากๆพอมันมีเยอะมากมันก็เหมือนกับเป็นไอดอลของเราอย่างเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเราอยากจะเป็นเหมือนเขาอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้อาจจะแบบคนเริ่มติดตามเยอะและยิ่งเห็นคนที่ชื่นชอบเห็นไอดอลตัวเองแล้วก็อยากจะเป็นก็เลยเข้ามากันเรื่อยๆครับประมาณนี้
ประเทศไหนถือว่าเป็นแชมป์โลกตอนนี้
คือต้องยอมรับว่าโซนยุโรปเนี่ยเขาสตาร์ทมาก่อนเราไม่ต่ำกว่า 30-40 ปี
อ๋อเหรอ
แน่นอนว่า มันไม่ใช่คำว่าประเทศดีกว่าเพราะจริงๆแล้วเขาเล่นกันค่อนข้าง worldwide แล้วใช้คำว่าโซนยุโรปได้เปรียบเราแต่ปัจจุบันนี้เรามีตัวแทนไทยของเราครับที่เวลาจัด ranking แล้วเนี่ยก็ติด top ตลอดอย่างปีที่แล้วได้แชมป์ได้อันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับคนไทยเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกใช่ครับปีนี้เนี่ย
คุณนัทเนี่ย
ผ่านมาแล้ว8เดือนพี่บุญนัทอยู่อันดับที่5ของโลกซึ่งเขาก็ยังมีเป้าหมายที่จะเป็นที่1ของโลกอยู่ดีหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย แบบนี้มันคือมันต้องมีการเก็บแต้มไปเรื่อยๆครับแล้วมันต้องมีแบบความตั้งใจที่จะไปเข้าร่วมแล้วก็ต้องมีการแข่งขันกันมันไม่ใช่แบบว่าได้เงินรางวัลเยอะแล้วได้อันดับต้นๆนะฮะมันมีค่าวัดด้วยว่ารายการนี้ได้คะแนนเท่านี้รายการนี้ได้คะแนนเท่านี้ซึ่งมันจะสมมติเราเล่นคนละรายการกันความยากต่างกันมันก็ไม่สามารถที่จะได้คะแนนเท่ากันได้
อ๋อเขา
ถึงแม้เราจะได้แชมป์
มีตั้งวัตถุประสงค์จุดประสงค์ต่างกัน
เขามี ranking ของรายการว่ารายการนี้มีมูลค่า
ranking ต่างกัน
คะแนนสูงรายการนี้คะแนนน้อยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับผู้เข้าร่วมด้วยแล้วก็มันเป็นสมาคมด้วยครับ
อ๋อเป็นสมาคมด้วย
ใช่มันมีสมาคมของต่างประเทศด้วย
เห็นประเทศไทยกำลังจะทำสมาคมขึ้นมา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเพราะว่าทุกประเทศที่ทำแบบนี้เขาเริ่มต้นจากการมีสมาคมก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาคมอ่ะมันก็จะไม่มีคนผลักดันมันก็จะไม่มีคนที่คอยควบคุมหรือ พาให้คนเนี่ยได้รู้จักว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยการเริ่มต้นจากการมีสมาคมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับทุกที่มีสมาคมหมดครับแล้วก็อย่าลืมว่าพอมันเป็นการแข่งขันระดับโลกอ่ะสมาคมของเราอ่ะก็ต้องไปจอยกับสมาคมระดับโลกด้วย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสมาคมอ่ะเราจะไปคุยกับองค์กรระดับโลกอ่ะเขาก็ไม่คุยด้วยเราเลยต้องเริ่มต้นจากการมีสมาคมในไทยก่อนเพื่อที่เป็นตัวแทนคนไทยไปคุยกับเขาได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
สำหรับทัวร์นาเมนต์ที่เป็น Exhibition ครั้งนี้ถ้าคนต่างประเทศนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ครับ
ครับผม คือจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เขาจะเลือกครับมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเขาอยากไปเที่ยวจังหวัดไหนด้วยซึ่งมันก็มีทั้ง
เกต
7,000 14,000 37,000 อะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าเขาอยากจะไปเที่ยวหลายวันไหมหรือไกลไหม
อ๋ออันนี้เป็นลักษณะมาเที่ยวด้วย
ครับ ใช่ครับคือเขาต้องการโฟกัสเรื่องการท่องเที่ยวถูกต้อง
ไม่ใช่มาเล่นอย่างเดียวอ๋อโครงการเล่นกันเล่น
แล้วก็เราก็ฉวยโอกาสโดยการให้คนไทยเนี่ยได้มาเล่นฟรีเพื่อได้มองฝรั่งเล่น ได้เห็นว่าเฮ้ยฝรั่งเขาจริงจังนะใช่เขาจริงจังกับการเล่นตรงนี้นะแล้วก็เราสามารถเล่นจริงจังได้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อได้มีประสบการณ์ ครับครับฝาก ให้คนไทยนิดนึงครับผมสำหรับคนที่อยาก เข้าสู่วงการโป๊กเกอร์เนี่ยฮะ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเริ่มวันนี้นะฮะโป๊กเกอร์เนี่ยมีมามากกว่า50ปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมจากต่างประเทศเยอะมากๆเลย
ครับ ครับ
อยากให้หลายคนเนี่ยลองเปิดใจนะครับลองดูว่าถ้าเกิดว่าได้เล่นแล้วจะรู้สึกยังไงบ้างหรือได้ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งก็ยังดีครับอยากให้ลองดูครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ รู้ การแข่งขันนี้ยังไงครับ ได้ข่าวจากไหนครับ
จริงๆแล้วเห็นในช่องทางที่เป็นการสื่อสารของชมพวกชาวโป๊กเกอร์อยู่แล้วอะครับ
อ๋อเป็นกลุ่มโป๊กเกอร์
พวก Facebook กลุ่มอะไร
อ๋อเป็นกลุ่ม
ครับ
ครับผม แล้วเป็นไงฮะ คิดเห็นกับของWTF ครั้งนี้นะฮะ
อะไรนะครับ
การแข่งขันสาธิตครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็จริงแล้วนี่ก็ยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันดีครับยังอยู่ขั้นตอนการ
ครับ
เข้าแถวเพื่อรับสิทธิ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขารับสิทธิ์แค่160คนเพื่อชิงรางวัล
ครับ รับสิทธิ์ ร้อย แล้วมาตั้งแต่กี่โมงนี่ครับ
มาตั้งแต่6:50ครับได้ที่ประมาณ71นะครับ
6:50เลย แล้วไปลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เข้าไปแข่งไหม
ใช่ครับมันจะเป็นการลุ้นตั๋วครับตั๋วที่จะเข้าไป
อ๋อมูลค่าตั๋วมันก็แพงใช่ไหมแต่เขาเปิดให้คนไทย
ข้างใน ใช่ เราก็เหมือน ใช่ครับให้เราลุ้น
อันนี้เฉพาะคนไทยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วส่วนมากเป็นกลุ่มไหนฮะเป็นนักศึกษาหรือคนทำงานกันฮะ
เท่าที่ดูก็ น่าจะอายุ20ขึ้นครับเบื้องต้นแต่ว่าก็ดูค่อนข้างผู้ใหญ่พอสมควร
20 ขึ้นหมด อ๋ออ่ะแล้วเราหาความรู้การเล่นโป๊กเกอร์ยังไงครับ
อ๋อจริงๆแล้วผม มีโอกาสได้เคยเล่นต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไปเล่นที่ต่างประเทศมาก่อนแล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วมีที่ไทยก็เลยมาร่วมสนุกด้วยครับผม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ในเมืองไทย
ใช่ครับ
เปิดให้เล่น
ครับผม
เล่นยากไหมครับ
ก็ คิดว่าทุกคนสามารถฝึกกันได้มันเป็นกีฬาชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ
มันยากกว่าเล่น ทั่วๆไปไหม
ก็
เล่น
มันก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกับเล่นทั่วไปที่ไปเห็นคาสิโน
เห็นเขาบอกต้องวางกลยุทธ์อะไรเลย
ใช่ครับมันก็จะเป็นการวางกลยุทธ์ว่า เราจะทำยังไงกับ asset บนมือก็คือ hand ที่เรามีอะไรเงี้ยในมุมมองผมนะ เป็นเกมกลยุทธ์
ยากกว่าหมาก เป็นเกม
ใช่ครับ
ยากกว่าหมากล้อมพวกอะไรอย่างเงี้ยไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ
คนละแบบเลย
<laughs> ไม่สามารถพูดได้
อ๋อมันมีการวางแผนการเล่นการอะไรเงี้ย
ใช่ครับว่าแบบเราจะ
พวกก็ไม่ง่ายเนาะ
bet ยังไงเราจะทำยังไงให้เราได้เงินจากเขาเยอะที่สุดหมายถึง stack กันนะครับ
อ๋อ
มันก็เป็นการวางแผนว่าทำยังไงเล่นแบบนี้เช็คหรือ bet ให้ได้เงินหรือว่า bet bluff คนอื่นเพื่อให้ได้เงินอะไรเงี้ยเป็นกลยุทธ์ที่เราจะเล่นในแต่ละ hand ที่เราได้ครับ
โอ้ไม่ง่ายเนาะ
ครับผมก็คิดว่าไม่น่ายากคิดว่าทุกคนเล่นกันได้
เอาแล้วตอนไปเล่นที่เมืองนอกไปเล่นที่ไหนครับ
อ๋อไปเล่นล่าสุดไปเล่นเขมรมาครับ
อ๋อไปที่เขมร
ใช่ครับของ WPT เหมือนกันเขาไปจัดที่เขมร Cambodia
อ๋อเขาก็ไปแข่งแสดงว่าเราก็ตามเล่น
ใช่ครับก็มีไปเล่นครับไปร่วมสนุก
แล้วครั้งนี้ฮะ เห็นว่าได้ถ้วยเหรอฮะ
อะไรนะครับ
ถ้าเราเข้าไปเล่นถ้าชนะครั้งนี้ฮะที่มันเล่นในเมืองไทยนะเขามีรางวัลยังไงฮะ
ใช่ครับ เท่าที่ทราบคือ ได้ถ้วยครับเท่าที่ทราบใช่
ได้ถ้วย แต่เล่นฟรี
ใช่ครับเล่นฟรี
ถ้าเราได้ตั๋วไปเล่นคือเล่นฟรี
ใช่อันนี้คือคาดว่าอาจจะได้นะครับจะได้สิทธิ์160คนในการเข้าร่วม
160 คน
ครับผม
เขาปกติทำอะไรฮะยังเรียนอยู่หรือทำงานแล้ว
ทำงานครับ
ทำงานแล้ว
ครับผม
เปิดเผยได้ไหมฮะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
ครับครับ ชื่ออะไรขอชื่อนิดนึง
ชื่อต้นครับชื่อต้น
ชื่อต้น
ครับ
ครับขอบคุณมากครับอยู่ในกรุงเทพนะครับ
ยินดีครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะต้นเดี๋ยวขอถ่ายรูป โอเค ครับขอบคุณมากครับครับ
ครับ
ครับผมรู้ข่าวได้ยังไงฮะจากการแข่ง โป๊กเกอร์ในประเทศไทยครั้งนี้ครับ
อ๋อ พอดีมีเพื่อนในกรุ๊ปที่เล่นโป๊กเกอร์ด้วยกันอยู่แล้วเขาส่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อในเมืองไทยก็มีกลุ่มเยอะเยอะเหมือนกันโป๊กเกอร์
มีกรุ๊ป เล่นเล่นมานานแล้วอะค่ะ
อ๋อเล่นกันมานานแล้วกี่ปีแล้วฮะโป๊กเกอร์
10
10 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ฮะ
<chuckles>
แล้วปกติเราทำอะไรฮะ
ก็เล่นโป๊กเกอร์
หลักๆเลยเล่นโป๊กเกอร์
เลย ค่ะ
กันไม่ได้เรียนละก็มาหลักๆเป็นอาชีพเลย
ไม่ค่ะเล่นโป๊กเกอร์ ใช่
เอาแล้วแต่ก่อนไปเล่นที่ไหนต้องไปต่างประเทศ
เมื่อก่อนก็ต้องเป็นต่างประเทศค่ะเพราะว่ามันไม่มีที่ประเทศไทยก็แบบแข่งตั๋วออนไลน์มาแล้วก็ไปแข่งต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเล่นทางออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยฮะ
ใช่เล่นออนไลน์เป็นส่วนใหญ่อะ
แล้วเป็นไงฮะกับครั้งนี้กับครั้งแรกในเมืองไทยครั้งนี้
ก็ตื่นเต้นมากที่มันมีสักทีอะไรเพราะว่าเล่นมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อรอมันตั้งนานแล้ว
<chuckles>
ตั้งนานแล้ว
นานแล้วค่ะ
โอ้ แล้วมาตรฐานของ WPA นี่เป็นไงฮะ
ก็ คือแบบ
เขาเป็นมืออาชีพทางด้านนี้อยู่แล้ว
<chuckles> ใช่ค่ะ
เขาแข่งทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เวทีนี้ถือว่าเป็นอินเตอร์เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
ครับ พูดอะไรหน่อยฮะให้กับคนที่ อยากจะเล่นว่าเล่นยากไหมอะไรเงี้ยสามารถ
อ๋อก็ถ้ารักการเล่นโป๊กเกอร์ใช่ไหมแล้วก็ฝึกฝนเรียนรู้เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นการพนันเสียทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการ
อืม
psychology คู่ต่อสู้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเรียนรู้คู่ต่อสู้แบบเรียนรู้ strategy คู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่ใช่การพนันเสียทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนไทยอาจจะมองว่าเฮ้ยไพ่มันเป็นการพนันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่ามันก็มีเรื่องของตรรกะคณิตศาสตร์เรื่องของจิตวิทยาอะไรมาด้วยมันเป็นเกม mental อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยากเหมือนกันนะ
ยาก
ยากเหมือนกันนะไม่งั้น
กว่าจะเข้าใจกว่าจะทำเงินได้ก็ต้องใช้เวลาหลายปีอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะเป็น winning player อย่างเงี้ยเออ
เหรอ แต่มันสามารถสร้างอาชีพได้เหมือนเราอย่างนี้ฮะ
ได้อะ
โอ้10 ปีที่เล่นมา ครับโอ้โหเก่งมากเลย
<chuckles> ก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงมาก <chuckles>
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ไม่ธรรมดา
ก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงนะฮะ
ตั้งแต่7 โมงเลยค่ะ
โอ้7 โมง
7โมง
ผมเพื่อมาลุ้นตั๋วเข้าไป
6 โมงกว่ามาถึงเนี่ยอะค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มคนไทยทีมแรกนะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
ใช่ๆๆ ตอนไปแข่งต่างประเทศก็เป็นกลุ่มไทยกลุ่มคนไทยแรกๆเลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงๆก็กลุ่มคนไทยมีประมาณเท่าไหร่อะรวมตัว
แรกๆแรกๆไม่เยอะขนาดนี้นะคะแรกๆก็มามีแค่นิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็คือแบบ เยอะ
เยอะเยอะมากแล้ว
นะคะ
อืมครับขอชื่อนิดนึงครับผมเปิดเผยชื่อได้ไหมครับ
ชื่อชื่อจริงเหรอ
ครับ
ชื่อสุภพัฒน์ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ ครับแนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อปลื้มครับ
ชื่อปื้มทำอะไรอยู่ฮะตอนนี้
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ครับแบบว่าอิสระ ยังว่างงานครับว่างงาน
ยังว่างงานแต่ไม่ได้เป็นนักศึกษาเป็นนัก
ว่างงาน เรียนจบแล้วครับ
อ๋อเรียนจบแล้วให้เล่าถึงโป๊กเกอร์ในกีฬาโป๊กเกอร์คืออะไรครับ
ครับ กีฬาโป๊กเกอร์ของผมก็เป็นเหมือนกีฬาอย่างหนึ่งที่ แบบว่า มีทักษะแล้วก็มีโชค เข้ามาด้วยเป็นแบบว่า
อืม
ต้องมีทักษะในระดับหนึ่งอะครับเพราะว่าบางที มันเหมือนการแบบว่าเล่น เล่นกับความรู้สึกของคนอื่นว่าแบบว่า เรามีสิ่งดีแบบว่าเรามีไพ่ที่ดีแต่ว่าแบบที่จริงเราอาจจะมีไพ่ไม่ดีแบบว่า มันเป็นเกมที่แบบว่าใช้จิตวิทยาอย่างหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ไม่ใช่เป็นไพ่แบบดัมมี่ป๊อกเด้งอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ครับมัน
คนละคนละโลกเลยคนละโลกเลย
มีกลยุทธ์ของมันครับมันเป็นกีฬาที่แบบว่ามีกลยุทธ์ที่เราจะต้องศึกษาเพื่อแบบว่านำมาปรับใช้กับการแข่งขันครับ
อืมอย่างเราเนี่ยศึกษามานาน
อ่า
กับกีฬานี้
กีฬานี้ผมศึกษาจริงๆจังๆประมาณครึ่งปีครับ
ครึ่งปี
ครึ่งปีหลังใช่
แล้วมองแล้วได้ข้อสรุปยังไงฮะ
ก็ผมได้ข้อสรุปว่า
ว่าทำไมดูแฟนๆในเมืองไทยเยอะแยะเลย
มันเป็นในประเทศไทยอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักกีฬาโป๊กเกอร์ครับยังมองว่าแบบเป็นการพนันอย่างหนึ่งอยู่แต่แบบถ้าคนที่เขารู้จักมาเขาก็จะมองมันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นกีฬา
ใช่ ใช่ครับ
มีแพ้มีชนะ
ใช่มีแพ้มีชนะครับแล้วก็มีทักษะด้วยไม่ใช่แบบว่าใช้แค่ดวงหรือโชคอย่างเดียวแต่ว่ามันมีทักษะเข้ามาด้วยในกีฬานี้
อย่างครั้งนี้ฮะ
ครับ
ที่เราเข้ามาเราได้สิทธิ์160คน
อย่างที่ได้สิทธิ์160คนก็คือเป็นการที่แบบเรามาต่อแถวเข้าคิวมาไวครับ
อ๋อเลยได้
ใช่ครับเพราะว่าผมก็มาประมาณ7:30เกือบไม่ทันครับได้คิวท้ายๆเลย
คิดว่าวันนี้จะได้ประสบการณ์อะไรบ้างครับ เห็นเข้าไปเล่นกับคนต่างชาติเลยฮะ
ก็ ไม่ครับก็คือที่ผมได้ลงแข่งจะเป็นแบบว่า free roll ก็คือชิงตั๋วฟรีครับก็คือแบบว่ามีแต่คนไทยเท่านั้นที่ลงได้ครับก็ ประสบการณ์วันนี้ก็น่าจะได้แบบ รู้จักทักษะ skill ของคนไทยที่มาลงแข่งในระดับหนึ่งครับเพราะว่ายังไม่เคยเล่นโต๊ะจริงที่เป็นการแข่งขันแบบทัวร์นาเมนต์แบบนี้มาก่อนครับ
อ๋อนี่คือโต๊ะจริงเลย
ใช่ครับเป็นการแข่งขันแบบว่าโต๊ะจริงๆเลยใช่
อืม feel นี้แล้วเคยไปเล่นต่างประเทศอะไรไหม
ยังไม่เคยครับแต่ว่ามีแผนอยู่ครับ
อืมแล้วมองไงฮะโป๊กเกอร์กับสังคมไทยเข้ามา คนไทย
ก็ สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นกีฬาที่แบบว่า ถ้าเราศึกษาแล้วก็สามารถประสบผลสำเร็จได้แต่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบ ผลสำเร็จครับแต่ว่าสำหรับผมเป็นกีฬาที่แบบว่า สร้างมิตรภาพร่วมกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ
ได้ไหมครับ
ครับ เป็นไงครับวันนี้ได้สิทธิ์160คนคนไทยนะฮะ
ก็ ครับดีใจครับดีใจ
ที่จะเข้าไปเรียนรู้
ก็ประสบการณ์ใหม่ๆก็รู้สึกดีครับที่เป็น160คนแรกที่เข้ามา ร่วมลุ้นไปเป็นอีเวนต์
เป็นอีเวนต์
ใช่ครับเป็น
ให้เล่าเกี่ยวกับอีเวนต์โป๊กเกอร์ฮะเป็นความรู้หน่อยครับมันคืออะไรครับ
ก็เป็นอีเวนต์แรกของประเทศไทยครับรู้สึกว่าก็รู้สึกดีที่ว่าประเทศไทยยอมรับได้ว่าโป๊กเกอร์เป็นกีฬาอย่างหนึ่งมันเป็นกีฬาใหม่ที่คนไทยเพิ่งจะได้ยอมรับ ถูกต้องครับ
อย่างเราเล่นมานานยังครับ
ก็ประมาณ2 ปี3 ปีได้ครับ
โอ้2-3 ปีแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะเรารู้จักไง
ก็รู้จัก
คือต่างประเทศเขาเล่นกัน
เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ว่ารู้จักใน Texas Poker Texas Hold'em ก็เคยเล่นเล่นมาบ้างครับเป็นเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
แล้วทำไมประเทศไทยได้รับการนิยมเร็วมากเลยมี FC มากันเยอะแยะเลยเนี่ย
ผมว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันหันมาสนใจกีฬาที่สมมติว่าสามารถใช้ทักษะส่วน skill ส่วนตัวอะไรเงี้ยเข้ามาช่วยได้เป็นกีฬาที่มันรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะในการเล่นไม่ใช่แค่ใช้ดวงไงมันฝึกฝนกันได้พัฒนากันได้
แล้วเสน่ห์ของการเล่นโป๊กเกอร์เห็นว่านั่งกันเป็นวันๆนี้
อืม
คืออะไรฮะไม่เบื่อเพราะอะไรฮะ
เสน่ห์ของการเล่นโป๊กเกอร์สำหรับผมคือการที่เราได้การเล่นกับคน การเล่นไพ่กับคนใช่
อ๋อคน รู้จักคนไป
รู้จักคนรู้จักไพ่หมายถึงว่าเราใช้ทักษะของเราไปชนะเขาเราใช้ทักษะยังไงไปชนะไพ่ของคู่ต่อสู้ได้ใช่ครับเพราะว่าคนแต่ละคนก็มีกลยุทธ์ต่างกัน
เห็น เมืองไทยกำลังจะทำสมาคมโป๊กเกอร์
อืม
มีความเห็นยังไงครับเรา
ดีครับดีดี
ดี
ใช่ต้องสนับสนุนครับ
ขอชื่อนิดนึงครับน้องครับ
อามานครับ
ครับครับ
ได้
ก็หวังนะครับว่าอาจจะมีแบบรอบพิเศษหรืออะไรเหมือน
รอพิเศษเรามาตั้งแต่กี่โมงมาช้านิด
อ๋อผมมา10 โมง
มา10 โมงไม่ทัน
แล้วทราบไหมว่าต้องมาตี 5ทราบไหมไม่ทราบ
ก็ถ้าตามที่เพจประกาศเขาบอกว่าจะเริ่มแจกคิวประมาณบ่ายโมงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ทราบว่าต้องมาต่อคิวนอกงานก่อน
คนมาเยอะผิดปกติ
โอ้เยอะวันนี้เยอะมาก
เยอะมาก
เมื่อวานเห็นว่ามาแบบ9 โมงก็ยังทันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้มาไม่ทันละ
ไม่ทัน ก็คอยลุ้นใหม่
ต้องลุ้น <chuckles>
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ บ้านเราเปิดให้เป็นกีฬาแล้ว
ก็ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ผมคิดว่ามันก็เป็นกีฬาอย่างหนึ่งเพราะเหมือนเป็นการฝึกคิดใช้สมองอย่างที่ญี่ปุ่นนะครับก็มีแบบเด็กประถมเด็กมัธยมก็มีแข่งเหมือนกัน
อ๋อเหรอเด็กเด็กก็แข่ง
ใช่ ใช่ที่เคยเห็นอ่านตามข่าวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบที่ใช้เงินจริงๆก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ถ้าเป็นกีฬาก็เห็นด้วย
ก็เห็นด้วย
แต่ว่าถ้าเป็นพนันก็
ก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วแหละการพนัน
แล้วอย่าง
จริงๆแล้วโป๊กเกอร์ไม่ใช่พนัน
มันมีสองแบบครับ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับกติกาว่าเล่นแบบไหนถ้าแบบเป็นทัวร์นาเมนต์แบบที่เขาจัดเนี่ยมันก็มองเป็นกีฬาได้เหมือนกัน
ถ้าจัดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกีฬา
อืม ก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นกีฬาได้
อืม
เพราะมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ ใช้ยังไงดี <chuckles> อธิบายยังไง เหมือนกับว่าถ้าเป็นต่างประเทศนะครับเหมือนเราเสียค่าสมัครครั้งเดียวแล้วก็ทุกคนจะเริ่มด้วยเท่ากันหมดไม่มีใครได้เปรียบเรื่อง เงินที่มากกว่าหรือน้อยกว่าเหมือนทุกคนเริ่มมาที่เท่ากันแล้วก็ไป ลงในโต๊ะว่าใครจะสามารถ
ทายใจใครได้เก่งที่สุด
ประมาณนั้นจริงๆมันอยู่ผมว่ามันเป็นหลักคณิตศาสตร์ด้วยแหละเพราะว่าเราต้องดูว่าไพ่ที่เราถือเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของคุ้มที่จะลงเล่นไหมอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
มันลึกมันค่อนข้างลึก
มันต้องใช้คณิตศาสตร์เข้ามาคำนวณ
ยากนะ
ใช่ความน่าจะเป็นการลงทุนก็มีส่วนแบบว่าสมมุติ เราลงทุนไปแล้วเท่านี้5%ของเงินที่เรามีแล้วอีกคนเขาแบบ ลงมาแบบเยอะถ้าเราจะเล่นต่อเราก็ต้องลงเงินตามเขาเราคุ้มไหมไพ่ที่เราถือแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะเยอะไหมอะไรเงี้ย
นานไหมกว่าจะชนะรู้ผลว่าชนะกันแต่ละรอบ
ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์เหรอครับบางโอ้โหเขาเล่นกันเป็นวันเป็น2 วันเลยอย่างต่างประเทศที่เป็นกีฬาหลักๆบางที3 วัน4 วัน
โอ้ขนาดนั้นเลย
ใช่เพราะว่า มันก็ต้องเล่นกันเรื่อยๆคนก็ไม่ได้แบบอยากทุ่มทีเดียวหมดเขาก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นมันเหมือนการวางแผนการลงทุนรูปแบบหนึ่ง แบบ
คือ
ตาแรกที่เล่นมาเราเสี่ยงเท่านี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
โป๊กเกอร์นี่ถือเป็นกีฬายอดนิยมอันดับไหนถ้าจัด
อ๋อนี่ผมไม่ทราบเลยแต่ก็คงน้อยกว่าพวกฟุตบอลอะไรพวกเนี้ยครับ
แต่คนไทยก็เยอะเหมือนกันนะดูแฟนคลับ
ก็ ผมก็คิดว่า งานเนี้ยมันเหมือนกับคนเฉพาะกลุ่มมารวมตัวกันมันก็เลยดูเยอะ อืมประมาณนี้มากกว่า
แต่เขาเล่นกันมานานแล้ว
วันนี้ผมไม่ทราบ
ประเทศไหนที่นิยมมากๆฮะ
ที่ผมเห็นแบบ คนเล่นก็อเมริกาก็เยอะคนจีนก็เยอะ
อ๋อเหรอ โอ้
แต่ มันก็มีหลายแบบอะครับ
แต่อย่างของเรานี้ตอนนี้ทำอะไรฮะทำธุรกิจ
ผมอ๋อ
เป็นนักศึกษา
ผม <chuckles>
อ๋อเป็นนักศึกษา
ครับ
อ๋อสนใจวางแผน ครับครับครับ
คุณคะ
ครับขอชื่อนิดนึงครับผม
ไม่บอกได้ไหม
เอาโอเคโอเค
ได้ได้ได้ไม่เป็นไร thank you.